การคัดเลือกบุคคลดีเด่นประจำปี 2564 ประเภทเกษตรอำเภอดีเด่น นายสุรพล ชมภู นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ เกษตรอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ผู้เข้าร่วมการคัดเลือกบุคคลดีเด่น ประจำปี 2564 ประเภทเกษตรอำเภอดีเด่น ผลการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรดีเด่น 1. การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่เพื่อใช้เป็นต้นแบบการขยายผลสู่พื้นที่ ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยเกษตรกรมีส่วนร่วม การบริหารจัดการมีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายชัดเจน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนทุกขั้นตอน ร่วมตัดสินใจร่วมวางแผนลงมือทำ และการติดตามผลบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยสำนักงานเกษตรอำเภอโชคชัย ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครราชสีมา กลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านท่าเยี่ยม กลุ่มนาแปลงใหญ่ในเขตพื้นที่อำเภอโชคชัย ได้รับผลสำเร็จเชิงปริมาณและคุณภาพ เกิดแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในอำเภอโชคชัย ผลิตตามมาตรฐาน GAP คือกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านท่าเยี่ยม กลุ่มต้นแบบ จากนั้นขยายเครือข่ายกลุ่มนาแปลงใหญ่ในอำเภอโชคชัยอีกจำนวน 4 กลุ่มทำให้เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ตันละ 13,000 บาท 2. สนับสนุนการดำเนินงานของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ส่งเสริมให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเป็นกลไก และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ มีขั้นตอนจัดการบริหารรูปแบบเทคนิคดังนี้ 1. ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพอกม.แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามบทบาทหน้าที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีผ่านสมาร์ทโฟน เช่นจับพิกัด GPS ถ่ายภาพแปลง ขึ้นทะเบียนแอปพลิเคชัน FarmBook ให้ความรู้ระเบียบและขั้นตอนต่างๆ เช่นการขึ้นทะเบียนเกษตรกร การช่วยเหลือภัยพิบัติ ให้ความรู้ด้านการเกษตรสามารถถ่ายทอดให้กับเกษตรกรได้ พัฒนาอกม.ทุกรายเป็น smart farmer งานอื่นๆได้แก่จัดให้อกม.เข้าเวรให้บริการเกษตรกร แต่งตั้งอกม.เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เพื่อป้องกันกำจัดใบด่างมันสำปะหลัง ให้อกม.ประชาสัมพันธ์รณรงค์ไถกลบตอซัง มีตัวแทนอกม.เป็นคณะกรรมการสปก.หลัก และสปก.เครือข่าย สร้างขวัญกำลังใจให้อกม.เชิดชูเกียรติในฐานะผู้มีจิตอาสา 3. ส่งเสริมและขยายผลการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ กำหนดเป้าหมาย ประสานงานผู้นำชุมชน หาข้อมูล บูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น ได้แก่โครงการ 5 ประสานสืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการพัฒนานวัตกรรมเกษตรและอาหารปลอดภัย การเรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนตามศาสตร์พระราชา 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เทคนิคกระบวนการคือการคัดเลือกเกษตรกรที่มีความพร้อม เพื่อสร้างเกษตรกรต้นแบบ ต่อยอดจากกิจกรรมเดิม สร้างเครือข่ายต้นแบบสู่เกษตรกรรายอื่น จัดทำแผนผังแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ปฏิทินการผลิต ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ เกษตรกรได้รับการพัฒนาให้มีความมั่นคงในอาชีพ ทำเกษตรกรรมยั่งยืน และมีแปลงต้นแบบ เพื่อการเรียนรู้ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับทั้งหมดนี้ก็คือผลงานส่งเสริมการเกษตรที่เราใช้ประกอบการพิจารณาบุคคลดีเด่นประเภทเกษตรอำเภอดีเด่นประจำปี 2564 ครับ